เรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องสมดุลที่เกี่ยวกับการละลายถ้าคุณน้องอ่ะไปเจอคำว่าค่าคงที่การละลาย นะครับ แล้วน้องอ่ะจะไปเจอคำนี้แน่ๆเลยน้องจะต้องเคยเจอสัญลักษณ์ K ใหญ่ แล้วก็มีตัว S แล้วก็มีตัว P อย่างเงี้ย KSP ย่อมาจาก solubility นะครับก็คือพูดง่ายๆเป็นค่าคงที่ที่เกิดจากสมดุลการละลาย น้องไอ้ KSP มันก็ KC บ้านเราเนี่ยแหละ มันคือ K เฉยๆหรือมันก็คือ KC นั่นแหละเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่ามันว่าด้วยเรื่องของการละลายไงพอมันเป็นการละลายปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเปลี่ยนตัวแปรหน่อยอ่ะกูย่อ KSP นะคะ ทีนี้พี่ก็บอกว่าโอเค KSP เนี่ยมันคือ K เฉยๆไม่ต้องคิดมาก ได้ 1.44 คูณ 10 กำลังลบ 8 นะครับ คราวนี้แล้วยังไง 1.44 คูณ 10 กำลังลบ 8 นะครับประเด็นมันก็ดีอยู่ว่าจงคำนวณว่าสารละลายอิ่มตัวของ PbSO4 100 cm กำลัง 3 มี PbSO4 อยู่กี่กรัมน้องฮะนี่มันคือข้อสอบแบบระดับสอบเข้าระดับพวกแพท2อะไรอย่างนี้เลยนะคะทรงเนี้ย มันจะไม่ถามตรงๆนะครับผมดังนั้นอันนี้พี่จะเขียนละเอียดนิดนึงนะครับ น้องพูดง่ายๆมันต้องการหา PbSO4 เนี่ยในหน่วยกรัมพูดง่ายๆและในสารละลาย 100 cm กำลัง 3 คือต้องการหาหน่วยกรัมของ PbSO4 ที่อยู่ในสารละลาย 100 cm ยกกำลัง 3 คุณพี่ก็บอกว่า ได้ เดี๋ยวพาไปหา เราก็บอกว่าละลายใช่ไหมละลายมันต้องเริ่มจาก PbSO4 ก่อน ประเด็นก็คือแม่งต้องเขียนสมการเอง ประเด็นก็คือทุกคนแม่งก็รู้แหละอ๋อถ้า PbSO4 สมมติลงน้ำหน่อยอ่ะกูละลายได้อันนี้ Pb อ่ะ ได้ Pb เนี่ยอ่ะ กับ SO4 อยู่แล้วใครๆก็รู้ ปัญหาอีกแล้วปัญหา aqueous คือแบบกูลงน้ำแล้วลงน้ำแล้วจ้าลงน้ำแล้วเป็น aqueous aqueous คือสารละลาย ในนี้มีน้ำแต่น้ำไม่เขียนโอเคไหมในนี้มีน้ำแต่น้ำไม่เขียน ไม่สนใจอยู่แล้วน้ำอ่ะ ประเด็นก็คือน้องก็จะต้องใช้ความรู้เก่าๆว่า SO4 มันกี่ลบ น้องจำสมัยเด็กๆที่พี่สอนท่องได้ไหม พวกเป็นเอดจำพวกเป็นเอดได้ไหมพวกตระกูลเป็นเอดจะมี คอ มีใน มีคามีซันมีฟอสติดโอ ติดโอเป็นเอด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 แล้วน้องจะต้องจำเซตล่าง สมัยก่อนจำเซตล่างข้างล่างมีอะไรนะ ข้างล่างมีเลขอะไรบ้าง เป็นเอด โอมี3 3 3 4 4เห็นปะข้างล่างน้องจำไปเลยเนี่ยล่างเนี่ยมี3 3 3 4 4บนตัวนี้เป็นเอดต้องติดลบเป็นเอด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 ติดลบ บนเป็น ล่างเป็น3 3 3 4 4บนเป็น1 1 2 2 3นะครับ1 1 2 2 3จำให้ได้นะครับเดี๋ยวมันกลับมาใช้นะครับ1 1 2 2 3ล่างเป็น3 3 3 4 4 1 1 2 2 3คอในคาซันฟอส3 3 3 4 4 1 1 2 2 3น้องก็จะรู้แล้วว่าอ๋อกูท่องมานะสมัยเด็กๆนะว่าซัลเฟตมัน-2ซัลเฟต-2จึบ คุณพี่บอกว่าอีนี่มัน-2เว้ย ก็ตามประจุการดุลสมการ ถ้าตรงเนี้ยมัน-2มันบวกกันมันต้องได้ศูนย์ไง concept มันบวกกันมันต้องได้ศูนย์ถ้าตรงนี้-2 PB กี่บวก ถ้าตรงนี้มัน-2 PB ต้องกี่บวก บวก2 2บวกได้เหมือนกันจบแล้วพักเอาไว้เลยพักเอาไว้ step ต่อไป เราต้องไปตั้งเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุล เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุล ประเด็นก็คือว่าจริงๆแล้วอะ บรรทัดเริ่มต้นมันไม่มี น้องเห็นไหมบรรทัดเริ่มต้นคือสิ่งที่โจทย์ให้ไม่มี บรรทัดเริ่มต้นคือสิ่งที่โจทย์ให้ก็ไม่มีไม่มี บรรทัดเริ่มต้นคือสิ่งที่โจทย์ให้ไม่มี ไม่มี ไม่มีก็ไม่มี บรรทัดเริ่มต้นคือสิ่งที่โจทย์ให้ไม่มีไม่มีอะไรเลย ต่อไปบรรทัดเปลี่ยนแปลง บรรทัดเปลี่ยนแปลงเอาใหม่บรรทัดเริ่มต้นคือสิ่งที่โจทย์ให้ไม่มีอะไรเลย บรรทัดเนี่ย ก็ไม่มีก็ศูนย์ปะศูนย์ ต่อไปบรรทัดเปลี่ยนแปลงสมมุติเป็น x บรรทัดเปลี่ยนแปลงสมมุติเป็น x บรรทัดเปลี่ยนแปลงสมมุติเป็น x ก็ใส่ไปก่อนอ่ะ x x แล้วก็ x บรรทัดเปลี่ยนแปลงสมมุติเป็น x x ขึ้นกับเลขดุลเลขดุลเป็น 1x เป็น 1x เป็น 1x เหมือนเดิมอะทางซ้ายเป็นลบทางขวาเป็นบวกทางขวาเป็นบวก ตรงนี้มีเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าถามชักลงมาได้เท่าไหร่ก็ได้ x ถูกไหม ก็ไม่รู้หรอกว่าเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ก็เป็น x อยู่ดี ตรงนี้ก็ได้ x อยู่ดีตรงนี้ก็ได้ x อยู่ดี ไอ้คำว่า จงคำนวณสารละลายอิ่มตัว ก็คืออะไรก็คือเราก็ต้องดู x ณสมดุลนั่นเองแต่ถ้าถามว่าแล้วมันมีณสมดุลเท่าไหร่ก็มีณสมดุลค่า x ทั้งหมด พี่ก็บอกว่าโอเค ถ้าอย่างนั้น เราก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับในการคิดค่าคงที่ เรารู้ค่าคงที่เรารู้ค่าคงที่แต่เราติด x เรารู้ค่าคงที่แต่เราติด x เรารู้ค่าคงที่แต่เราติด x พี่ก็บอกว่าได้ ก็เขียนเหมือนเดิมฮะค่าคงที่สมดุลจะมา S พง SP จะมา C เหมือนเดิมเอาขวาส่วนซ้ายพี่ก็บอกว่า K เท่ากับขวาส่วนซ้าย K เท่ากับขวาส่วนซ้าย K เท่ากับขวาส่วนซ้ายขวามี PB กับ SO4 ขวามี PB กับ SO4 ขวามี PB กับ SO4 มี2ตัวเอาไปบวกหรือเอาไปคูณ ฮะ ใส่สี่เหลี่ยมแล้วมี2ตัวต้องเอาไปคูณอย่าลืม ก็เป็น PbSO4 คูณกับ S PbS Pb บวก2คูณกับ SO4 ลบ2น้อง อีนี่ aqueous เราคิด คำถามคือตรงนี้คิดไม่คิด คำถามเนี่ยตรงนี้คิดไม่คิด ไม่คิดไม่ต้องเอามาใส่เนาะ ไม่คิด K ไม่คิด K แต่คิดโมลได้โอเคไหมไม่คิด K แต่คิดโมลได้ย้ำไม่คิด K แต่คิดโมลได้โมล per ลิตรได้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่คิดค่าไม่คิดในค่า K แต่มันสามารถเอามาเทียบเป็นโมลต่อลิตรได้ นะครับคราวนี้ พี่ก็บอกว่าโอเค แปลว่าทางซ้ายอ่ะมันเป็น1ค่า K มีสูตรว่าเอาขวาไปส่วนซ้าย เอาขวาไปส่วนซ้ายขวาเนี่ยคิดแต่ซ้ายไม่คิดก็คือเป็นเลข1เป็นเลข0ไม่ได้ถ้าเป็นส่วน0มันติด infinity มันหาไม่ได้ ดังนั้น K ก็ขวาส่วนซ้ายโอเคนะ ถามว่า K โจทย์รู้เท่าไหร่ 1.44 เท่ากับ PB ณสมดุลคือ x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  SO4 ณสมดุลก็คือ x เพราะฉะนั้น x คูณกับ x โอ้โห x กำลังสองถอดรูท ได้เท่าไหร่กดเครื่องคิดเลขมาแล้ว ถอดรูทออกมาได้เท่าไหร่กดเครื่องคิดเลขกดเครื่องคิดเลข พี่จะไปกดเครื่องคิดเลขมาให้ปึ๊บ ถอดรูทออกมาได้ 1.44 ถอดรูทออกมาได้ ถอดรูทได้เท่าไหร่จ๊ะ ถอดรูทจ้าถอดรูทหา x จ้าหา x x ออกมาได้เท่าไหร่จ๊ะ x จ้า x ได้เลขสวยมาก เลขสวยมากมึงแป๊บหนึ่งมึง x คูณ x ได้ x กำลังสองนะเว้ย x เดียวมึงถอดรูทนะเว้ย เอาละเดี๋ยวเถอะ มันเอาไปคูณกันนะเว้ย x คูณ x ได้ x กำลังสอง x เดียวมึงถอดรูทx เท่ากับ 1.2 คูณ 10กำลังลบละลบ4ไม่ได้หา x ถามจริง x ในที่เนี้ย x ทุกเรื่องจะต้องหน่วยเป็นโมล per ลิตรบอกแล้วว่า x ที่อยู่ในนี้ต้องหน่วยเป็นโมล per ลิตร นะครับ x ที่อยู่ในนี้มันต้องหน่วยเป็นโมล per ลิตรทุกอย่างมันคิดจากโมล per ลิตรเพราะฉะนั้น x ตรงนี้คือโมล per ลิตรคือจำนวนโมลของสารที่อยู่ในสารละลาย1ลิตรและ x ตรงนี้ มันคือ SO4 และ x ตรงนี้มันคือ PB และ x ตรงนี้มันก็คือ PbSO4 เพราะว่าสัดส่วนเลขดุลสมการมันเท่ากันดังนั้นถ้าถามว่า PbSO4 ตอนนี้ที่เรามีคือมีเท่าไหร่เลยสภาวะสุดท้ายมีเท่าไหร่ก็คือมี x นะครับถึงแม้ว่าเราจะเอามาเขียนในค่า k ไม่คำนวณใน k แต่คำนวณโมลได้ย้ำนะครับ แปลว่าน้องอ่ะมี PbSO4 แต่เราจะไม่ใส่สัญลักษณ์เข้มข้นหรอกจริงๆแล้วว่ามันเป็นของแข็ง มี PbSO4 อยู่ 1.2 คูณ 10 กำลังลบ 4 โมล per ลิตร ทีนี้น้องไม่ได้อยากได้โมล per ลิตร น้องไม่ได้อยากได้โมล per ลิตรน้องอยากได้หน่วยอะไรครับผม อ่านโจทย์ ในสารละลายอิ่มตัว100เนี่ยจะมี PbSO4 อยู่กี่กรัมน้องต้องการหากรัม น้องก็ใช้สูตรไงครับจำสมัยเด็กๆได้ไหมสูตรมีอยู่ว่า โมลนะครับโมลนะครับโมล โมลเท่ากับ G ส่วน MW ป่ะสมัยเด็กๆโมลกับโมล่าพ่วงกันไงครับ โมลกับโมล่าพ่วงกันไงครับ โมลเท่ากับ M หน่วยโมล่าคูณ V สารละลายหน่วย CM กำลัง3ส่วน 1,000 เราจะใช้สูตรนี้กันนะครับ โมลเท่ากับ G ส่วน MW โมลเท่ากับ G ส่วน MW จะเท่ากับ MV ส่วนด้วย 1,000 จะเท่ากับ MV ส่วนด้วย 1,000 คราวนี้ G คืออะไร ไม่รู้ ก็หาอยู่ว่ากี่กรัมกี่กรัมหา G ติด MW อ่ะบวกเลขนะคะหา PbSO4 อยู่นะครับหา PbSO4 อยู่นะครับ Pb ตัวละ207 S 32 ครับ S ตัวละ32 O ตัวละ16คูณ4เท่ากับ M M ได้นี่ไงอันนี้ M ถูกไหมโมล่าเลย นะครับ โมล่าได้แล้วเป็น 1.2 คูณ 10กำลังลบ4 1.2 คูณ 10กำลังลบ4คือโมล่าโจทย์บอกสารละลายเท่าไหร่ครับ ที่รัก โจทย์บอกสารละลายเท่าไหร่ครับ สารละลายนี่ V หน่วย cm สารละลายร้อยแทนร้อยได้เลย cm เหมือนกัน เราก็ย้ายข้างกดชิปโซฟออกมาจะได้ G ออกมาจบปิ๊งจบ จะได้ G PbSO4 ออกมาในหน่วยกรัมเลยนะครับจบปิ๊งนะคะ เลขอาจจะไม่ค่อยสวยสักหน่อยแต่ไม่เป็นไรลองดู ย้ายข้างครับผมคิดเลขคิดเลขครับผม อ่ะคิดเลขออกมาครับผม 1.2 1.2 คูณ 10กำลังลบ4ครับผม คิดเลขนะครับกดเครื่องคิดเลขมาเลยครับได้เท่าไหร่ครับได้ G เท่าไหร่ครับ ได้ G เท่าไหร่ครับผมได้ G เท่าไหร่ครับผม เร็วกดมาเลยกดมาเลย กดมาเลยครับ ได้เท่าไหร่ครับย้ายข้างครับย้ายข้างไปคูณคิดเลขหรือกดเครื่องคิดเลขมาก็ได้กดชิปโซฟมาก็ได้เครื่องคิดเลข คำตอบได้ คำตอบครับขอคำตอบครับ ขึ้นต้นด้วยเลข3นะครับขึ้นต้นด้วยเลข3ครับผมขึ้นต้นด้วยเลข3พี่คิดได้พี่คิดได้นะครับพี่คิดได้นะครับคำตอบนะครับ พี่คิดได้นะครับคือดีมากครับทุกคน คำตอบออกมาได้ 3.7 แล้วกัน 3.69 3.7 แล้วกันนะ 3.69 อ่ะ 3.69 ก็ประมาณ 3.7 คูณ 10 กำลังลบ 3 ใกล้ๆได้ไม่เป็นไร นะครับได้ประมาณนี้นะครับ 3.69 นะครับหรือ 3.7 คูณ 10 กำลังลบ 3 กรัมจบในสารละลายเท่าไหร่อ๋อ100นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของเรื่องสมดุลการละลาย ยากสุดแล้วในนี้ยากสุดแล้ว นะครับ นี่คือวิธีแบบเต็มๆนะครับโอเคนะ